สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะมีคำถามหนึ่งที่แดงได้รับมาค่อนข้างบ่อยตลอดเวลาเลยนะคะก็คือคุณหมอลมในท้องเยอะมากทำยังไงดีเกิดจากอะไรมันทำให้ไม่สบายตัวท้องอืดแน่นเสียดในช่องท้องหรือบางทีก็เรอขึ้นมาตีขึ้นบนแบบนี้ค่ะลมเกิดจากอะไรแล้วเราจะมียาขนาดไหนที่จะเหมาะกับอาการของเราช่วยเราได้ยาแผนไทยยาช่วยย่อยมีไหมยาขับลมเลือกยังไง คำถามเหล่านี้มีมาตลอดเวลาซึ่งแดงอยากจะบอกว่าวันนี้อาจจะพูดในภาพรวมให้คนส่วนใหญ่สามารถไปหาซื้อยาที่ถูกต้องกับตัวเองอาการของตัวเองมาทานได้นะคะแต่ว่าโดยลึกลงไปแล้วเนี่ยก็ยังคงแนะนำให้หาคุณหมอแผนไทยอยู่นะคะเพราะว่าสาเหตุของลมแต่ละคนก็ต้องบอกว่ามีสาเหตุไม่เหมือนกันแต่เอาเป็นกว้างๆแล้วกันแดงสรุปจากที่แดงคุยกับคนไข้มาหลายๆคนเนี่ยสรุปแบบนี้ค่ะอันดับแรกสาเหตุของลมเนี่ยอยากให้เราสังเกตตัวเองก่อนเลยมี2สาเหตุใหญ่ๆลมเยอะไม่เกิดจากไฟกำเริบก็เกิดจากไฟหย่อนเราสังเกตอาการยังไงล่ะว่าลมเยอะเกิดจากไฟกำเริบหรือว่าเกิดจากไฟหย่อนหนึ่งเลยค่ะอาการลมเยอะที่เกิดจากไฟกำเริบมันมักจะมีอาการตีขึ้นข้างบนค่ะมีอาการความร้อนร่วมด้วยเช่นตาแห้งปวดตาแสบมาที่คอแสบกระเพาะนะคะตัวรุมๆเหมือนแบบอ่อนเพลียไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวแบบนี้เนี่ยเป็นอาการลมเยอะที่เกิดจากไฟข้างในเนี่ยมันเยอะพอไฟมันเยอะมันเกิดอะไรขึ้นคะอะไรที่มันอยู่ในท้องพอไฟเยอะลมมันเยอะมันก็อึงอนแน่นทำให้มันขยายพออวัยวะภายในมันขยายกระเพาะขยายตับขยายมันก็ไปเบียดพื้นที่ในช่องท้องทำให้ลมตรงนี้มันเคลื่อนไม่ได้มันหนาตัวขึ้นมันเพิ่มปริมาณขึ้นเป็นสาเหตุที่ทำให้มวลความร้อนเนอะมันตีขึ้นข้างบนเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการความร้อนที่เกิดจากไฟกำเริบยาที่เหมาะก็คือยาที่มันลดความร้อนลงค่ะ เราอาจจะสามารถหายาเขียวนะคะยาเขียวหรือยาขมมาทานในยามปิตะได้ก็คือตั้งแต่ 10 โมงเที่ยงบ่าย 2แบบนี้ค่ะหามากินในการนี้ได้เพื่อลดความร้อนลงเมื่อเอาความร้อนลงได้แล้วนะคะยาที่เหมาะในการทำให้ลมเคลื่อนสำหรับคนที่ลมเยอะจากไฟกำเริบเนี่ยจะต้องเป็นยาที่มีรสประทานสุขุมร้อนค่ะจะไม่ค่อยแนะนำให้กินแบบร้อนไปเลยนะคะสุขุมร้อนจะมียาอะไรบ้างก็คือ1ประสะกระเพราแปลว่าค่อนข้างดีมันจะไม่ถึงกับร้อนเวอร์วังนะคะแล้วส่วนประกอบหลักก็คือกะเพราค่ะใบกะเพราแดงดีๆนี่เองเนี่ยแหละกะเพราเนี่ยมันเข้าลำไส้อยู่แล้วมันช่วยเรื่องการขับลมในลำไส้ช่วยอาการปวดมวนในช่องท้องทำให้ลมในไส้เคลื่อนเนี่ยประสะกะเพราแล้วก็มันจะมีผิวมะกรูดเป็นส่วนประกอบหลักในตัวยาด้วยนอกจากใบกะเพราแดงเพราะฉะนั้นผิวมะกรูดเนี่ยขับลมในลำไส้แบบชั้นดีมากๆแล้วกรดไหลย้อนนะคะเลอเปรี้ยวอย่างเงี้ยประสะกระเพราก็เป็นยาที่ดีแล้วประสะกระเพราเนี่ยเป็นยาที่เด็กเล็กก็ทานได้นะคะเราแกะเม็ดค่ะแกะเม็ดแล้วก็เอามาละลายน้ำแล้วก็ให้เด็กทานเพราะว่าในประสะกะเพราก็มีมหาหิงที่ช่วยขับลมในลำไส้ได้ดีด้วยยาธาตุบรรจบอย่างเงี้ยทานได้ค่ะออกไปในทางร้อนสุขุมนะคะแล้วก็มีตัวยาที่มันช่วยเกี่ยวกับลำไส้เอาลมในไส้ออกไปเอาลมลงล่างออกให้ดีรู้ถ่ายรู้ปิดนะคะอีกขนาดหนึ่งที่ช่วยได้นะคะช่วยจุดไฟย่อยเบาๆก็คือยาหอมติดไปทางสุขุมร้อนค่ะเช่นยาหอมอินทจักรหรือว่ายาหอมนวโกฏอันนี้สามารถนำมาชงทานหลังอาหาร3เวลาอะไรก็ได้มันก็จะช่วยจุดไฟย่อยนะคะแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไป โดยสรุปนะคะ คนที่ลมเยอะที่เกิดจากไฟกำเริบเป็นต้นเหตุเนี่ยเราต้องทานยาเย็นในการปิดตะนะคะ ยาเขียวเนี่ยลดความร้อนลงมาก่อน จากนั้นหลังอาหารทุกมื้อเราสามารถยาที่มีรสประทานสุขุมร้อน เพื่อที่จะช่วยจุดไฟย่อยขับลมที่แน่นในท้องเนี่ยออกไปได้นะคะ ส่วนยาหอมสุขุมเย็นเนี่ยเราสามารถทานได้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน เพื่อที่จะบรรเทาล้อมเอาลมที่มันอึงอึงโอนโอนอยู่บนหัวเนี่ยให้มันลงมาได้ อันนี้ก็จะเป็นการช่วยบรรเทาอาการได้ แต่สุดท้ายก็ต้องหาต้นเหตุอยู่เหมือนเดิมนะคะว่าไฟที่มันกำเริบไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร มาถึงสาเหตุที่2กันบ้างค่ะ คือลมเยอะเนื่องจากไฟหย่อนนะคะ ไม่ใช่ไฟกำเริบแล้ว คืออาการเนี่ยมันจะมีแบบแน่นอย่างเดียว อืดแน่น คือลมไม่ขึ้น คือกินไปก็จุกอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันคอยจะมีลมให้อึงอน คนแบบนี้ค่ะจะมีอาการวิงเวียนร่วมไปด้วย คือทุกอย่างมันคา กินไปก็ไม่ย่อย อาหารไม่ย่อย ท้องอืดแน่น นานวันเข้าก็ทำให้อืดเฟ้อ แล้วมันก็ดันขึ้นมานะคะ ส่วนใหญ่มักจะเกิดกับคนที่มีอิริยาบถในการทำงานนั่งเป็นหลักค่ะ อยู่ในห้องแอร์ผิดธรรมชาติ คือตลอดเวลา 8 ชั่วโมงอยู่แต่ในห้องแอร์ คนป่วยติดเตียง คนในวัยวาตะที่ระบบย่อยเริ่มทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ เหล่านี้ค่ะสามารถทานยาที่ช่วยจุดไฟย่อยได้ รสประทานจะออกไปในทางร้อนนะคะ มีคนถามแดงบ่อยแพทย์แผนไทยมียาที่ช่วยย่อยไหมเหมือนในทางแผนปัจจุบันนะคะ ยาช่วยย่อยในทางแผนไทยไม่มีนะคะ ยาช่วยย่อยในทางแผนไทยก็คือยาที่ช่วยจุดไฟย่อยค่ะรสมันจะออกไปในทางรสร้อนทั้งนั้นเลยนะคะ ยาจุดไฟย่อยที่แดงว่าโอเคเลยในการที่จะช่วยทำให้ลมในท้องมันกระจายตัวแล้วมันก็ออกมาได้ดียิ่งขึ้น ทำให้อะไรที่มันจุกแน่นคอที่มันแบบไม่ออกอะค่ะ ดันให้มันออกมาได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยก็คือประสาทเจตพังคีนะคะ เพราะว่าตัวยาหลักเนี่ยคือเจตพังคี มันจะมีรสขมร้อนขื่นค่ะ แล้วก็สรรพคุณของมันเนี่ยจะช่วยขับลมช่วยทำให้เรอแก้ปวดท้องที่มันเกิดจากธาตุพิการขับลมในลำไส้นะคะ แล้วก็จะมีข่าค่ะ ข่าเนี่ยก็เป็นอันรู้กันเนี่ยมันช่วยกระจายลมได้ดีอยู่แล้ว แล้วในตัวยาเนี่ยจะไม่ได้มีแบบรสร้อนโดดอย่างเดียว แต่ว่ามันมีตัวยารสขม เช่นเถาบอระเพ็ด รากกรุงขมเหลาหรือพญารากขาวแบบนี้ค่ะ ช่วยคุมฤทธิ์อยู่ แล้วก็จะมีตัวยาที่มีรสฝาดเนี่ยช่วยสมานกระเพาะไปด้วย อีก2ขนาดที่ช่วยจุดไฟย่อยได้ดีนะคะ ก็คือ1เบญจกูลค่ะ เบญจกูลก็จะเป็นยาร้อนเหมือนกันเนาะสำหรับคนที่ไฟหย่อนเนี่ยทานเบญจกูลเป็นครั้งคราวช่วยจุดไฟธาตุได้ แล้วก็ปรับธาตุที่มันหย่อนๆอยู่เนี่ยค่ะให้มันกลับมาบริบูรณ์ได้ 2 ก็คือยาธาตุค่ะ วางขายโดยทั่วไปนะ ส่วนใหญ่จะมีรสร้อนค่ะ จะมีพวกขิง จะมีพวกกระวานกานพลูพวกนี้เป็นยารสร้อนทั้งนั้นเลย ก็ทานได้ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราไฟย่อยหย่อนลมไม่เคลื่อน แล้วก็ยาลมนะคะที่มันมีรสประทานออกร้อนก็สามารถทานได้ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลมในท้องมันเคลื่อนไม่ดีนอกจากไฟหย่อนหรือไฟกำเริบแล้วก็คือเราลองดูด้วยว่าของเสียในไส้เรามันเยอะหรือเปล่าลมลงล่างเราออกไม่ดีหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นคนที่ท้องผูกอย่างเงี้ยนะคะ สามารถหาซื้อยาระบายหรือว่าธรณีสารคาตมาทานเป็นครั้งคราว เพื่อที่จะเอาของเสียที่มันคงค้างอยู่เนี่ยค่ะ ที่มันออกไม่หมดเนี่ยให้มันออกไปหมดก็ได้นะคะ แล้วก็คนที่ลมลงล่างไม่ดีลองสังเกตตัวเองดู เราได้บริหารยืดเหยียดบริเวณส่วนล่างมากน้อยแค่ไหน สะโพกเราติดหรือเปล่านะคะ ขาเรานั่งทั้งวันเลย ลมไม่เคลื่อนหรือเปล่า เราออกไปเดินบ้างหรือเปล่า บริหารยืดเหยียดช่วงสะโพกกับหลังลากก่อนนอนบ้างหรือเปล่า ลองสังเกตตัวเองดูก็จะทำให้ลมที่มันอัดอั้นอยู่ช่วงกลางของลำตัวเนี่ยมันได้มีการขับเคลื่อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สุดท้ายเนื่องจากวันนี้พูดถึงยารสร้อนที่ช่วยจุดไฟย่อยช่วยขับลมซะเยอะนะคะ มีข้อควรระวังแบบนี้ค่ะ คนที่มีอาการลมเยอะเราก็ต้องกินยากลุ่มนี้ตลอดเวลาโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของความดันกับหัวใจนะยาที่มีรสร้อนแล้วมันไปจุดไฟข้างในร่างกายตลอดเวลาเนี่ยมันอาจจะสามารถดันให้มันเสียดแทงมาที่หัวใจเกิดลมเสียดหัวใจหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดได้เพราะฉะนั้นคนที่เป็นความดันสูงคนที่มีปัญหาโรคหัวใจนะคะต้องกินยารสร้อนอย่างระมัดระวังแล้วก็ในช่วงเวลาที่เรามีไข้นะคะหรือผู้หญิงที่ในช่วงประจำเดือนมาเนี่ยก็ไม่ควรกินยารสที่มันร้อนมากเพราะว่าตอนนั้นตัวเรามันร้อนอยู่แล้วมันก็เหมือนจะไปยิ่งเพิ่มความร้อนอาจจะทำให้เป็นไข้ได้โดยสรุปนะคะลมในท้องเยอะเป็นอาการที่เราสามารถสังเกตตัวเองได้นะคะลองสังเกตที่ต้นเหตุดูแล้วก็ปรับพฤติกรรมต้นเหตุยาวนี้ได้บอกไปแล้วว่ายาขนาดไหนที่ควรหามาติดบ้านเอาไว้ถ้าสาเหตุลมเยอะมาจากไฟกำเริบยาเย็นยาหอมสุขุมร้อนถ้าสาเหตุจากไฟหย่อนยารสร้อนนะคะยาจุดไฟย่อยยาเบญจกูลแบบนี้หามาติดบ้านเอาไว้ได้แล้วก็ทานให้เหมาะสมมีข้อควรระวังอะไรสำหรับตัวเราเองระวังในจุดนั้นด้วยแล้วก็ปรับที่พฤติกรรมต้นเหตุค่ะลมเยอะสามารถหายได้ถ้าเรารู้ต้นเหตุนะคะวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วครั้งหน้ากลับมาพบกับแดงได้ใหม่ค่ะวันนี้แพทย์แผนไทยลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ